สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าว แปดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีวันนี้อยู่กับผมเนสวรัญชัยชูประเสริฐสุขครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวยืนยันน้ำมันที่นำเข้าจากประเทศไทยใช้ภายในลาวเท่านั้นไม่ได้ส่งออกไปยังกัมพูชา นายมลัยทองกรมมาสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของไทยโดยได้แสดงความห่วงใยและเข้าใจถึงความจำเป็นด้านความมั่นคงของฝ่ายไทยรวมทั้งได้ยืนยันว่าไม่มีการส่งต่อน้ำมันไปยังประเทศกัมพูชาแต่อย่างใดเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายว่าด้วยสินค้าผ่านแดนของสปป.ลาวและพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลการซื้อขายน้ำมันเพื่อให้การดำเนินการที่เกี่ยวข้องไม่กระทบต่อความมั่นคงของไทยและการพัฒนาของสปป.ลาวทั้งนี้ครับปริมาณการส่งออกน้ำมันที่ไทยส่งให้สปป.ลาวถือว่าเป็นปริมาณที่ปกติไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและยอมรับว่าการขนส่งในแต่ละวันอาจจะแตกต่างกันไปโดยมีรถบรรทุกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ คันต่อวันผ่านช่องทางเม็กบางวันอาจมีเพียง ห้า คันและบางวันก็อาจมีมากถึง ห้าสิบ คันแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปีซึ่งเป็นช่วงหมดฤดูฝนทางสปป.ลาวจะมีความต้องการใช้น้ำมันสูงกว่าช่วงหน้าฝนเพื่อใช้ประกอบธุรกิจภายในประเทศโดยเฉพาะในโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเหมืองต่างๆทางตอนใต้ของประเทศลาวครับ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับคณะทำงานจีนประชุมความคืบหน้าการทำงานและกระชับความร่วมมือปรับอาชญากรรมไซเบอร์โอกาสนี้เผยการจับ ผู้ต้องหาคนสำคัญและทลายแหล่งสแกมเซ็นเตอร์ปฏิบัติการต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์หรือ เอส ซี เอส ซี ขออภัยครับหรือ เอ ซี เอส ซี เพื่อเดินหน้าในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ทั้งสองฝ่ายยังได้แลกเปลี่ยนข้อมูลพิกัดที่ตั้งของเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทางจีนก็ยืนยันครับว่าข้อมูลของฝ่ายไทยตรงกับฐานข้อมูลของจีนและจะนำไปสู่การวางแผนปฏิบัติการทลายเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ร่วมกันในเร็วๆนี้ สถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าขอเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตโดยเฉพาะกรุ๊ป โอ และ เอ บี เพื่อรองรับการรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ปริมาณโลหิตสำรองของโรงพยาบาลลดลงอย่างมากผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติสามารถติดต่อบริจาคโลหิตได้ที่กองธนาคารเลือดอาคารเฉลิมพระบารมีชั้นหนึ่งสถาบันพยาธิวิทยา ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าในเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยการบริจาคครั้งนี้ครับมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากแนวหน้า
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทองเพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รับชมทันข่าวครั้งต่อไป เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสวัสดีครับ